ได้
ใครเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน
พี่เนาะ
โอ้มันก็ธรรมดานั่นแหละก็เหมือนบ้านฉันนะก็เป็นพัน ธรรมดา พันกว่าบาท เดือนนี้ก็พันกว่า ค่าในโทรศัพท์อ่ะ2,700คิดดูนุชกูอะทำอย่างกับว่าโรงงานใหญ่โตเป็นโรงงานเลยอะค่าโทรศัพท์อะ รู้อะไรเป็นอะไรผัวก็ เมื่อเช้าเมื่อวานวันก่อนนี้ผัวฉันบอกว่า คุณ ลดในนี่เหลือ100 กว่าบาทไม่ใช่เน็ตมันไม่มีแล้ว <laughs> บอกมันเกี่ยวอะไรกันนะ ได้หวีมาหน่อยซิ
บอกให้ไปซื้ออันนั้นมาก็ไม่เชื่อ
ซื้ออะไร ผมกูเนี่ยบางลงบางลงจนจะหมดหัวแล้ว เครียดกับงาน ขอใจเธอหน่อยหน่อยนะรับรองว่าที่ข้างงู ลูกค้าบอกว่า ยังไม่ค่ะยังไม่สะดวกคุยค่ะ เขาบอกว่าบริษัทใหม่เขาอะปังมากเลยนะ
ปังปุริเย่ไปเลย
มี ปังปุริเย่ไปเลยสิคะเขาบอกว่า ทีมงานแอดมินเขานี่มีแต่เก่งๆ
เพราะพี่ไม่ได้เรื่องไง
เหรอ
อืม
ดอก
ปิดการขายไม่ได้
ปิดการขายไม่ได้
จอ
กระจอกมึงลองปิดตีนุชมึงเก่งไม่ใช่เหรอ
หนูไม่ได้บอกว่าหนูเก่ง
มึงอย่ามาพูดมึงนะพูดดีกูจะเอาฟันมึงออกเดี๋ยวก่อน
ตลกอ่ะ
มึงจะโดนฟันหลุด2 วันเนี้ย ถ้าไม่ได้คนนะ ต้องตายแน่นอนวันเนี้ยวันที่5ละ ใจจะขาดร้อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดีไปเลยค่ะ สวัสดียามเช้านะคะเมามอยหอยกระลอกกระลอกกระแตก็เอากันไปเถอะวันเนี้ย ไม่มีลูกค้าเลย เงียบกริบ ไม่รู้แอดเอิดยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เงียบไปเลยสิคะรออะไรล่ะ